สวัสดีครับคุณครู วันนี้ก็เป็นบทเรียนหน้าที่ 9 ของแบบฝึกหัดระดับอนุบาลเล่มที่ 1 นะครับ เบสิกเลยก็มาดูว่าหน้านี้มีตัวเลขเต็มไปหมดเลย แล้วเขาจะให้เราทำอะไร ในนี้เขาบอกว่าแสดงสัญลักษณ์นิ้วมือตามตัวเลขก็เหมือนเดิม ก็ยังไปพิสูจน์ต่อว่าเด็กสิ่งที่เด็กเรียนรู้มาหรือสิ่งที่ครูสอนมาเขาจำได้แม่นไหม ครูไม่ค่อยอยากโชว์มือเพราะมือครูไม่ค่อยสวยโดนมีดบาดด้วย แต่ครูก็ต้องทำนะครับ เลขแรกเขาบอกเลขอะไรครับ 7 น้องๆต้องชูอะไรครับ 7 7 มีอะไรฮะ 5 กับ 2 นะครับ เห็นไหมฮะ 7 มี 5 อะไรฮะ 5 กับโทษฮะ 5 กับ 2 เก็บ เลขที่ 2 อะไรฮะ 8 8 มี 5 กับ 3 นี่ 5 กับ บางคนนิ้วไม่สวยก็ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกนะครับ ก็เอามือจับได้ 8 มี 5 กับอะไร 3 ต่อไปอะไร 6 6 มี 5 กับ 1 ต่อไปเลขอะไร 1 มีนิ้วเดียว ต่อไปเลขอะไรครับ 5 5 เป็นนิ้วอะไร โป้ง ต่อไปเลขอะไรครับ 8 8 มี 5 กับ 3 ต่อไปเลขอะไรครับ 7 7 มี 5 กับ 2 ต่อไปเลขอะไร 8 8 มี 5 กับ 3 ต่อไปเลขอะไรครับ 5 5 เป็นนิ้วโป้ง นิ้วเดียว สุดท้ายเลขอะไรครับ 4 เห็นไหมฮะ คุณครูก็ให้น้องๆเนี่ยชูนิ้วมือตามตัวเลข อันนี้คือต้นทางพิสูจน์ แต่พอเด็กมั่นใจแล้วคุณครูให้เขาทำไมครับ ทำแบบรวดเร็ว 6 6 9 8 3 0 9 0 3 6 เห็นไหมครับ เลขที่พูดมาทั้งหมดเลย เนี่ย 6 6 9 8 3 0 นี่คือ 0 นะฮะ แล้วก็นี่เลขอะไร 9 แล้วก็ 0 แล้วก็อะไร 3 แล้วก็ 6 ทวนใหม่นะ ดูนะ 6ขอโทษ 6 6 9 8 3 0 9 0 3 6 6 อันนี้คือถือว่าเร็วมาก เร็วมาก เด็กคนไหนทำได้ถือว่าอะไรเก่งเลย เขาบอกแสดงสัญลักษณ์นิ้วมือตามตัวเลข เราก็ต้องมานั่งดูกัน อันนี้คือเด็กดูภาพนะครับ แล้วทำไมฮะ แล้วออกนิ้วมา ยังไม่ถึงตอนที่ครูเป็นผู้บอกนะ ถ้าครูบอกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ดูต่อ 1 3 1 9 2 1 2 3 4 5เอาใหม่นะครับ ดูใหม่ 1 3 9 2 1 2 3 4 5 ครูทำไม่รู้พวกเราเห็นตัวเลขไหมครูจะทวนอีกทีนะ นี่ตัวเลขนะ 1 3 1 9 2 1 2 3 4 5 เห็นไหมครับ ต่อไป 1 4 3 0 9 แล้วก็อะไร 6 แล้วก็อะไร 4 แล้วก็ 5 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 เห็นไหมครับ เอาใหม่ 1 4 3 5 8 7 4 9 5 3 อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เราจะต้องทำ แต่ถ้าต่อไปแล้วทำไมเก่งขึ้นก็ทำไมครับ น้องๆทุกคนก็สามารถทำเองโดยการที่ 1 4 4 0 1 7 2 1 8 9 1 4 4 5 2 1 6 3 0 7 อ้าว ทั้งหมดนี้ก็ทำไมครับ ให้น้องๆไปฝึกหัดทำนะครับ ครับ ก็น้องๆก็ไปฝึกทำนะครับ ตามที่ครูแนะนำดู คุณครูก็ให้น้องๆฝึกเองได้ โดยการที่ทำตามตัวเลขนะครับ อันดับแรกเราก็ทำไปตามข้างบนใช่ไหม 7 8 6 1 5 8 7 8 5 4 นะครับ อันนี้คือสิ่งที่น้องๆทำแล้วก็ทำทุกชั้น พอเด็กทำจนช่ำชองสนุกครูก็เปลี่ยนแนวเป็นแนวลงมาอย่างนี้ 7 6 1 1 1 1 1 แถวที่ 2 8 อันนี้คือทำเร็วนะ 6 3 4 4 4 4 นี่คือเร็ว แต่ว่าปลายทางต้นทางเราก็ 6 9 1 3 3 4 4 เห็นไหมฮะ ต่อไปแถวที่ 4 มาดูสิ 1 8 9 0 5 0 5 ทั้งหมดนี่คือการฝึกฝน แล้วปลายทางต้องการอะไร ปลายทางก็ต้องการแบบว่าเร็ว ดูปลายทางนะครับ นี่คือต้นทางนะ ต้นทางนะ 6 แถวนี้นะ แถวนี้นะ 6 9 1 3 3 4 4 แต่อนาคตเราคาดหวังว่าอะไรครับ 6 9 1 3 3 4 4 จบ ทั้งหมดนี้คืออะไรครับ จบเลย ทั้งหมดก็คือน้องต้องทำให้เร็วขึ้น นะครับ แต่อันดับแรกเราก็ให้เขาออกนิ้วตามตัวเลขแล้วเราก็ดูว่าเขาทำถูกไหม ดูแบบ 100% เลยนะอาจารย์นะครับ 100% บวกอะไรครับ เวลาที่เขาทำเสร็จ ถ้าเขาทำได้เร็วได้ช้าก็ให้ว่ากันไปตามนั้นนะครับ อาจารย์ก็จะสังเกตเรื่องนี้ได้ดีกับทีมงานเยอะ เพราะว่าอาจารย์มีทักษะในเรื่องของความเป็นครูแล้วมีการอบรมบูรณาการความรู้มาเยอะกว่านะครับ ไม่น่ายาก ครับผม น้องๆก็สามารถที่จะไปฝึกตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเรียนการบวกลบโดยการใช้นิ้วมือนะ ก็อนุบาลแล้วก็คุณครูสามารถส่งคลิปนี้ไปในกลุ่มให้ผู้ปกครองเขาช่วยดูช่วยสอนลูกที่บ้านด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการทุ่นแรงเราทุ่นแรงผู้ปกครอง เพื่อที่น้องๆจะได้ดูเองที่บ้าน ดูโรงเรียนดูหลายๆครั้งดูมากๆครั้งก็จำได้จำได้ก็เก่งนะฮะเราก็จะไม่เหนื่อยเรื่องคณิตศาสตร์ในอนาคตต่อไป โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูก็จะมาสอนหน้าที่ 10 นะครับ ก็ใกล้ละตอนหน้าที่ 10 แล้วนะครับ เดี๋ยวก็เข้าสู่บทเรียนการบวกลบแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ